สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันอีกครั้งนะเรามาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับจะพาไปดูพื้นที่สายพานรับกระเป๋ากับเที่ยวบินต่างๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับในโถงขาเข้าระหว่างประเทศนะครับเริ่มที่สายพานที่ห้านะครับด้านในสุดฝั่งทิศตะวันออกนะคิดว่าน่าจะปิดอยู่นะครับตอนนี้เพราะไม่มีการใช้งานสายพานอยู่นะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าสายพานค่อนข้างโล่งเลยแล้วก็นิ่งเลยนะครับ สายพานที่หกก็ยังคงปิดอยู่นะครับในช่วงเวลานี้ที่เราเข้ามาดูนะครับคิดว่าในเวิร์กนี้อาจจะปิดสายพานกันหลายสายพานอยู่เลยนะครับ บริเวณสายพานทุกสายพานจะมีป้ายแสดงข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสำแดงเงินหรือ แวต refund นะครับมาดูข้อมูลตรงนี้กันได้เลยนะถัดกันจะเป็น ที จี Baggage Service นะครับอยู่ซ้ายมือนะแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสายพานที่เจ็ดที่คาดว่าก็น่าจะปิดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Art for Suvarnabhumi ด้วยมีรูปสวยๆงานศิลปะสวยๆนะครับทุกคนเยอะเลยนะ วกกลับมานะจะมีจุดบริการสัมภาระที่ผู้โดยสารไม่แสดงความเป็นเจ้าของอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดกันก็จะเป็นด่านตรวจสินค้าเกษตรบริเวณสายพานที่แปดด้วยนะครับอยู่ติดๆกันเลย ซึ่งสายพานที่แปดตอนนี้มีการเตรียมรถเข็นรอรับกระเป๋าไว้แล้วนะที่นี่ก็จะน่ารักมากๆเลยนะครับก็คือจะตั้งรถเข็นวางไว้ที่สายพานให้พร้อมใช้บริการเลยนะครับ บริเวณสายพานที่แปดกับเก้าจะมีร้านค้าปลอดอากรอยู่ด้วยนะเป็น Kiosk เล็กๆนะครับแล้วก็ decorate สวยๆนะครับมีไฟเหมือนกับเป็นขวดเหล้าอยู่ด้วยนะสวยมากๆเลยทุกคน ขวามือจะเป็น เอ โอ ที Limousine นะครับเปิดให้บริการตรงนี้ด้วย แล้วก็สายพานที่เก้านะครับก็มีการเตรียมรถเข็นเพื่อรอให้ผู้โดยสารมาใช้เหมือนกันนะ ถ้าไม่พอก็จะมีจุดจอดรถเข็นอยู่เป็นระยะเลยนะครับทุกคน ด้านหลังสายพานที่เก้าจะมีจุดรับกระเป๋าเกินขนาดนะครับ แซดสอง นะก็มารับตรงนี้ได้นะครับติดกันจะเป็นพื้นที่ Passport Control กำลังปรับปรุงอยู่นะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับสายพานที่สิบที่เตรียมรถเข็นรอไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ พื้นที่ Passport Control ข้างหน้ากำลังปรับปรุงใหม่นะเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ต่อไปเป็นสายพานที่สิบเอ็ดมีเที่ยวบินมาลงจากมะนิลานะครับมี Last Bag แล้วด้วยนะนี่คือจะเป็นผู้โดยสารที่มารอรับกระเป๋าอยู่จากมะนิลาฟิลิปปินส์นะครับตรงนี้จะมีหน้าจอแสดงสายพานรับกระเป๋าให้ด้วยนะครับใครไม่แน่ใจก็มาดูหน้าจอตรงนี้ได้เลย ถัดกันนิดเดียวจะเป็นร้านค้าปลอดอากรนะครับบริเวณสายพานที่สิบเอ็ดกับสิบสองเป็นร้านใหญ่เลยนะทุกคนตกแต่งไฟสวยมากๆเลยครับ บริเวณด้านหน้าร้านค้าปลอดอากรก็จะมีร้าน True นะครับ ห้าจี นะมีเคาน์เตอร์ของ เอ โอ ที Limousine นะครับแล้วก็ร้านขายซิมของ เอ ไอ เอส ด้วยนะครับอยู่ติดกันสามจุดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Exit B ที่ปิดนะครับไปใช้ Exit C แทน ซึ่งข้างหน้าเราก็จะเห็นว่าร้านค้าปลอดอากรจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ใหญ่จริงๆและมีของขายเยอะมากๆเลยนะใครสนใจก็แวะมาซื้อก่อนจะเดินทางเข้าประเทศได้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสายพานที่สิบสองซึ่งมีเที่ยวบินลงมาจากไทเปด้วยนะ บริเวณข้างหลังจะมี K-Bank Exchange ให้บริการด้วยนะครับในจุดเวิ้งเดียวกันเลยนะครับ ต่อไปข้างหน้าจะเป็นสายพานที่สิบสี่นะครับเปิดสายพานรอแล้วนะครับเดี๋ยวไม่แน่ใจอาจจะมีเที่ยวบินมาลงต่อไปนะครับซึ่งถัดไปข้างหลังจะมีห้องน้ำบริเวณสายพานที่สิบสี่ด้วยเข้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ข้างหน้าจะเป็นสายพานที่สิบห้ามีเที่ยวบินจากไทเปอีกเที่ยวบินหนึ่งก็ลงมาที่นี่แล้วก็เป็น last bag แล้วด้วยนะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับจุดรับกระเป๋าเกินขนาด แซด สาม นะครับ มีหน้าจอสายพานรับกระเป๋าอยู่บริเวณนี้ด้วยอยู่ถัดจากสายพานที่สิบหกที่มีเที่ยวบินจากคุนหมิงมาลงนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีงานศิลปะให้แบบพักสายตาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับสวยดีอีกแบบหนึ่งเลยนะครับทุกคน ต่อไปเราไปที่สายพานที่สิบเจ็ดนะครับมีเที่ยวบินจากอาบูดาบีมาแล้วก็มีรถเข็นมารอแล้วด้วยนะ สายพานที่สิบแปดจะมีเที่ยวบินจากโดฮานะครับเปิดสายพานแล้วนะครับแล้วข้างๆสายพานที่สิบแปดกับสิบเก้าจะมี K-Bank Exchange ให้บริการตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับสามารถมาแลกเงินตรงนี้ได้ มาต่อที่สายพานที่สิบเก้านะครับมีเที่ยวบินจากเอเชียมาลงจากจาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับซึ่งก็มีผู้โดยสารบางส่วนมารอรับกระเป๋ากันบ้างแล้วนะ ต่อกันที่สายพานที่ยี่สิบนะครับเป็นเที่ยวบินจากดูไบนะครับก็จะมีผู้โดยสารมารอเยอะเลยเที่ยวบินนี้จะเป็นเที่ยวบินใหญ่นะครับ และมี K-Bank Exchange อยู่บริเวณสายพานที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดด้วยนะส่วนสายพานยี่สิบเอ็ดตอนนี้เหมือนจะโล่งๆอยู่นะครับน่าจะรอการเปิดใช้งานนะแล้วก็มีร้านค้าปลอดอากรบริเวณสายพานที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดด้วยร้านใหญ่มากๆเหมือนกันเลยตกแต่งสวยนะครับเหมือนขวดเหล้าแล้วก็ติดไฟสวยมากๆเลย สายพานนี้จะอยู่ใกล้กับ Exit C ซึ่งเป็นทางออกหลักทางออกเดียวเลยนะครับเราไปต่อที่สายพานสุดท้ายเลยนะสายพานที่ยี่สิบสามนะครับมีเที่ยวบินจากปารีสมาลงแล้วก็จะมีด่านตรวจคนหางานด่านอาหารและยาอยู่ตรงสายพานสุดท้ายนี่เลยนะครับซึ่งเป็นสายพานที่อยู่ติดกับผนังฝั่งทิศตะวันตกเลยนะครับทุกคน แล้วมองทะลุกระจกไปก็จะเห็นสวนนกฝั่งทิศตะวันตกด้วยนะ วกกลับมาที่สายพานที่ยี่สิบสองนะครับก็มีการเตรียมรถเข็นรอแล้วเหมือนกันนะด้านหน้า Exit C ก็จะมี เอ โอ ที Limousine ให้บริการอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับมาใช้บริการได้เหมือนกันนะครับเราเดินไปกันต่อนะครับดูข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆมีร้าน ดี แท็ก บริเวณสายพานที่สิบเก้านะครับอยู่บูธหนึ่งสีฟ้าๆนะครับแล้วก็มี เอ เอส เล็กๆนะครับสายพานที่สิบแปดนะครับ สุดท้ายข้างหน้าก็จะมีร้าน True นะครับสายพานที่สิบเจ็ดต่อเนื่องกันไปเลยนะครับซึ่งเวิร์กนี้จะมีทั้ง True เอ เอส แล้วก็โรงพยาบาลสมิติเวชอยู่ด้วยนะครับ ถัดไปอีกนิดเดียวจะมีร้านค้าปลอดอากรที่อยู่คู่กับ Collection Point นะครับจุดรับสินค้านะครับก็อยู่ตรงเวิ้งใหญ่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าวันนี้มีเที่ยวบินเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิกันเยอะเลยนะครับทยอยดีขึ้นเรื่อยๆครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปมาจนจบเลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน